สวัสดีครับ วันนี้นะครับนุก็มีรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นคันที่อยู่ด้านหลังนู้นนี่เลยนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ยอดฮิตของเรานะครับ นั่นก็คือรถยนต์ TOYOTA FORTUNER นะครับสำหรับในวันนี้ที่มานะครับ ก็ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เป็นตัว สองจุดแปด ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับสำหรับความสวยงามของคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับจากที่ได้ตรวจสภาพมานะครับ สภาพพื้นผิวภายนอกนะครับ ก็ยังสมบูรณ์สวยงามนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งได้ดิสเบรก สี่ ล้อแล้ว สำหรับปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ ไฟหน้าของเขาก็ได้เป็นไบบีม แอล อี ดี มาด้วยนะครับ และก็มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ รถคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เจ้าของเก่าใช้งานอย่างทนุถนอมมานะครับ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยไม่เคยทำมาเลย คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นยางแบบอัลเทอร์เรนนะครับ สำหรับช่วงล่างด้านหน้าก็ยังสะอาดสวยงามนะครับ มาดูกันที่ล้อหลังนะครับ ก็ยังไร้ริ้วรอย ช่วงล่างก็สวยงามครับ ไร้ริ้วรอยสนิมนะครับ ในส่วนของท้ายรถคันนี้ก็จะเห็นสัญลักษณ์ สองจุดแปด แล้วก็สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ นะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงว่าเป็นรุ่น สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับ มาในส่วนด้านนี้นะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับ ล้อแม็กด้านหลังไร้ริ้วรอย ส่วนของด้านหน้ากันดีกว่าครับ ไร้ริ้วรอยเช่นกันครับ สวยงามครับ หลังจากที่นุพาดูสภาพพื้นผิวภายนอกของรถแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนุจะลองพาดูสภาพของห้องเครื่อง แล้วก็สภาพซอกมุมต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็มีระบบ Smart Entry นะครับ ได้เป็นแบบ Keyless นะครับ สามารถเข้ารถได้อย่างง่ายดาย หากมีกุญแจอยู่กับตัวก็สามารถกดปุ่มแล้วก็เปิดรถเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพห้องโดยสารก็ยังใหม่เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปิดดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็นพุชสตาร์ทนะครับ หลังจากเปิดมานะครับ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยยังนิ่มอยู่นะครับ ยังสมบูรณ์คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส วัน จี ดี เอฟ ที วี นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นเครื่องยนต์ขึ้นชื่อของเขานะครับ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับพละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ ขับใช้งานเนี่ยแรงเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูสภาพส่วนต่างๆภายในห้องเครื่องนะครับแผ่นเพจของรถคันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ มาดูกันที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตก็ใสไร้ริ้วรอยนะครับ ไม่มีรอยขยับ สติกเกอร์ใสยังอยู่นะครับ สำหรับในส่วนของใต้กระโปรงนะครับ ไร้ริ้วรอยการซ่อมนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างก็ยังอยู่สมบูรณ์นะครับ ตาโตโยต้าก็ยังคมๆชัดๆเลยนะครับ และถัดมาดูในส่วนของคานหน้านะครับ ตัวอักษร อาร์ ยังชัดเจนอยู่นะครับ สำหรับคานหน้ารถคันนี้ก็ไม่มีการซ่อมมาก่อนนะครับ เรียกได้ว่าบริเวณห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์อยู่เลยครับ ไม่มีร่องรอยการซ่อมมาก่อนเลย ถัดมานะครับ เดี๋ยวหนูจะพาแงะดูซอกส่วนต่างๆของรถคันนี้นะครับ ว่ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ประตูหน้านะครับ เมื่อเปิดมานะครับ ก็จะพาดูที่หัวน็อตแก้มด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็ไร้ริ้วรอยการซ่อมนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่เลย บริเวณขอบนะครับ ก็ไร้ร่องรอยการทำสีนะครับ หัวน็อตไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ กลอนประตูก็ยังไม่มีการขยับนะครับ บริเวณจุดสปอตต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ครบสวยงามนะครับ ไม่มีริ้วรอยในการทำสีนะครับ ถัดมาดูในส่วนของประตูหลังนะครับ เราก็จะมาดูที่ซอกประตูกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไร้ร่องรอยในการถอดทำสีนะครับ สำหรับในจุดสปอตประตูนี้นะครับ ก็ยังอยู่ครบสวยงามนะครับ ไร้ร่องรอยในการซ่อมนะครับ รถคันนี้นะครับก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็สามารถกดปุ่มแล้วก็เปิดขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะครับ เรามาดูสภาพส่วนต่างๆกันเลยดีกว่าครับ จุดสปอตก็ยังชัดเจนนะครับ น็อตกันชนก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ สติกเกอร์ยังครบครับ หัวน็อตไม่มีการขยับครับ ปุ่มฝาท้ายไฟฟ้าก็จะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ ก็สามารถกดปิดได้อย่างง่ายดายครับ ถัดมาเดี๋ยวลองก้มดูที่ใต้ท้องรถกันดีกว่าครับ ใต้ท้องรถก็สวยงามนะครับ ไร้ริ้วรอย ไม่มีร่องรอยการน้ำท่วมหรือเกิดสนิมมาก่อนนะครับ ไม่มีการปะการเชื่อมมาก่อนนะครับ สำหรับยางอะไหล่นะครับ ก็ยังไม่เคยแตะพื้นมาก่อนเลย มาดูที่ประตูด้านหลังฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เราก็จะมาดูที่บริเวณขอบประตูก่อน ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมีการทำสีนะครับ เรียบเนียนสวยงาม กลอนประตูก็ยังไม่มีรอยการขยับ สำหรับประตูนี้นะครับ รอยสปอตก็ยังอยู่ครบนะครับ เรียบเนียนสวยงามนะครับ จากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมๆเลยครับ แล้วเราก็มาดูที่ประตูสุดท้ายนะครับ มาดูกันที่ซอกประตูก่อนเลย หัวน็อตตรงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่มีรอยขยับ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ มาดูหัวน็อตแก้มด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็ยังสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยขยับเลย ทีนี้เราจะมาแงะกันนะครับ แน่นอนนะครับ ในมาตรฐานการคัดรถมาขายของเรานะครับ ก็จะคัดเฉพาะรถที่โครงสร้างหลักไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับ อย่าว่าแต่โครงสร้างหลักเลยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ส่วนมากจะคัดรถที่สมบูรณ์สมบูรณ์มาเลยครับ ครับผมหลังจากที่นุพาแงะดูซอกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนุจะพาดูสภาพภายในห้องโดยสารนะครับ ลองดูกันว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่สภาพเบาะนะครับ รถคันนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นตัว สองจุดแปด โฟร์ wheel ก็จะได้เบาะสีพิเศษนะครับ รถคันนี้วิ่ง ห้าหมื่น กิโลเนี่ย ถือว่าเบาะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ อาจจะมีย่นบริเวณปีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับรถ Fortuner นะครับ เป็นเกือบทุกคันเลยที่มีการย่นนะครับ คันนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ออปชั่นกระจกไฟฟ้าก็มีมาให้ด้วย บริเวณแผงข้างนะครับ ของรถคันนี้ก็ตกแต่งเป็นสีเดียวกันกับเบาะนะครับ ถัดมาดูที่สภาพของเบาะผู้โดยสารนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับ ยังสวยงามตึงๆสะอาดอยู่เลยนะครับ ไร้ริ้วรอย ซึ่งในฝั่งนี้เนี่ยปีกเบาะไม่มียุบเลยนะครับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นกันครับ แผงข้างฝั่งนี้ก็สมบูรณ์นะครับ สวยงาม มาดูกันที่สภาพของเบาะโดยสารแถวหลังนะครับ เรามาเริ่มกันที่แถวที่สองก่อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพเต่งตึงสวยงามนะครับ เบาะเดิมเลย สำหรับในเบาะแถวสองนะครับ ต้องเรียกได้ว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับ เลกรูมของเขาก็กว้างขวางเพียงพอและเท้าก็ยังสามารถยื่นไปบริเวณใต้เบาะแถวหน้าอีกด้วย อีกทั้งเบาะแถวสองเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอนนอนได้ด้วยนะครับ ในการที่จะพับไปแถวที่สามนะครับ ก็ง่ายได้นะครับ นี่ สำหรับสภาพเบาะแถวที่สามนะครับเป็นปกติของรถสามที่นั่งนะครับ ที่เบาะแถวที่สามจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ซึ่งคันนี้ก็เช่นกันนะครับ สวยงามเต่งตึงราวกับยังไม่เคยมีคนนั่งมาก่อนนะครับ ทีนี้นะครับนุก็จะลองมาเล่นดูว่ารถคันนี้มีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า คันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะครับ ก็จะมีการบอกข้อมูลตรงกลางนะครับสำหรับเลขไมล์ของรถคันนี้นะครับ ก็วิ่งยังไม่เยอะนะครับ วิ่งไปเพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง หน้าจอตรงกลางของเขาก็บอกข้อมูลสถานะต่างๆนะครับ ซึ่งทุกอย่างนะครับก็สามารถปรับได้จากบนพวงมาลัยนี้เลยครับ พวงมาลัยที่เขาให้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถปรับดูข้อมูลการขับขี่ต่างๆ หรือแม้แต่การปรับดู Entertainment ต่างๆ นะครับ ก็ปรับได้จากพวงมาลัยนี้เลยครับ Paddle Shift ของเขาก็ได้มีมาให้ด้วยนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังพวงมาลัยนะครับ Cruise Control เขาก็มีมาให้ด้วย ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ของเขาก็จะได้เป็นแบบหุ้มหนังมาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เรียกได้ว่าถนัดมือจริงๆ การประดับตกแต่งบริเวณคอนโซลนะครับ ของเขาก็ได้มีเก๊ะมาให้ถึงสองตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะหุ้มหนังนะครับ และตรงกลางก็จะเป็นหุ้มหนังสีเดียวกับเบาะนะครับสำหรับหน้าจอของเขานะครับ ก็ได้ให้เป็นหน้าจอสัมผัสมา แล้วก็ยังเป็นระบบ telematics อีกนะครับ ซึ่งมี Navigator ในตัวนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือได้นะครับ อีกทั้งยังสามารถเปิดมือถือดูแอปพลิเคชัน T-Connect ติดตามตำแหน่งรถได้อีกด้วย แอร์ของเขานะครับ ก็ได้ให้มาเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ และสามารถปรับด้านหลังได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งก็จะมีโหมดทางลาดชัน แล้วก็โหมดขับเคลื่อนแบบสองล้อ High two High four แล้วก็ Low four นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เลย สำหรับบริเวณเกียร์นะครับ ตรงนี้เขาก็ประดับตกแต่งด้วยลายไม้สีดำด้าน โหมดการขับขี่ของเขาก็ยังมีมาให้ถึงสองโหมดนะครับ ก็คือ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของคันเร่งนะครับ หากว่าเรากด Power Mode นะครับ การตอบสนองต่อคันเร่งก็จะดียิ่งขึ้น ถัดมาคันนี้ก็จะมีระบบ Start Stop อัตโนมัตินะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ระบบปรับอากาศเขาก็มีมาให้แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีระบบปรับอากาศถึงสามแถวเลย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการที่นุพาชมรถคันนี้นะครับ เป็นรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด โฟร์ Wheel นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขาสมกับการที่เป็นรถยอดนิยมของเมืองไทยกันเลยทีเดียว ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ สะดวกสบายไม่ว่าจะบรรทุกคนหรือบรรทุกของนะครับ ก็ทำได้อย่างง่ายดายสามารถบรรทุกคนได้ถึง เจ็ด ที่นั่งนะครับก็นั่งไปไหนไปกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นรถที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับด้วยสภาพที่สวยแล้วก็ราคาที่คุ้มค่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับในวันนี้นะครับนุต้องขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามีรถคันไหนสวยๆเข้ามาใหม่นุก็จะเอามารีวิวให้ชมอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณครับ